ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนของแท้ต้องดูอย่างไร จัดจำหน่ายโดยบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดเท่านั้น แคปซูลสีเขียวเข้มพิมพ์ภาษาไทยคำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโน มีกลิ่นคาวจากมวลมหาสารอาหาร ใช้กับน้ำอย่างเดียว ไม่ผสมกับอย่างอื่น เช่น ไคโตซานและสารอาหารต่างๆ ของแท้ต้องใช้อย่างเดียว ไม่มีสูตร 1 สูตร 2 หรือสูตรใกล้เคียง ของแท้ต้องมีหนังสือรับรองจากเซ็นทรัลแลบม.เกษตรม.แม่ฟ้าหลวง ปลอดสารพิษสารเคมี 100% ผสมน้ำ 60 ถึง 120 ลิตรต่อ 1 แคปซูล คือนาโนแท้ ขายผ่านทีวีดาวเทียมมากว่า 3 ปี ประหยัดคุณภาพคับแก้ว ไม่หลอกลวง ราคา 1 แคปซูล 150 บาท อยากใช้ของถูกต้องยี่ห้ออื่น